อะไร
เอาเอาใส่เจ้าต้องบูชาได้เอาไว้หลังโทรศัพท์
เอาอย่างเอาใช่อย่างโอ้ย
เห็นว่าเขาเอาใส่หลังโทรศัพท์
กิจการรุ่งเรื่องถ้ามาขาขึ้น
แมนค่ะ รุ่นหอมไม่หยุด รุ่นอันหอมไม่หยุด
เออ
เออ
เออเป็นแต่เฮ็ดขายอยู่ด้วยแหละเนาะ
เออหอมอย่างเดียวใช่
ต้องไปเฮ็ดอะไร
เอาบ่
มา
ไปใส่ข้างหลังไว้เด้
เอามา
ต้องคอยล้างเตียงแม่ต่อ
ไปนี่สอง
ลูกกูเด้อลูกกูเด้อ
ให้แม่ก่อน
เออมอบมอบมอบรับมอบ
โอ้ย
ก็
พ่อเอ็มพ่อไปใส่
บ่พี่น้อง
อ่าโอ้ย
แล้วนี่ซื้อสายชาร์จมาให้ไหม มันก็รวมมันเข่าบ่
มันกับเปลี่ยนใหม่ได้แม่ เสียบ่ได้เนี่ย
ให้น้องกันนี่เด้ให้น้อง
ใส่ใส่สแกนหน้าดูซิ
ไอ้บริษัทมัน
เอาเปิดเครื่องไป
มันหนัก
ไว้จ้างเฮ็ดให้เราอ่อนเถอะ
เอาเบอร์ไว้
เออ
ลองโทรดูโทรเบอร์
พี่ตองจะไปสมัครคอนเน็ตให้เขาต่อ
พี่จ่องมึงขบาไปเนาะ
เอฟเอฟอันบ่แม่นอันโหลดไว้โหลดไว้โหลดเอาเบิดอย่างโหลดเอาเบิด
กำลังโหลดอยู่
หลายหลายแอป
ไปที่มองไอไฟ
ที่เด็ดของนี่ไฟ
แมนกับนี่
อ๋อมันต้องมี
มันไล่แอบเปิดคนนี้
อ๋อเอาเบอร์ได้บอก
อันนี้ก็ได้ใส่เขาจังว่าเรา
เอา
เราใส่
อันรูปที่นี่เจ้า
แม่ลูกได้
กินมันนี่
ไม่ไม่มีปฏิทินต่างหากอันนี้ไม่เขาเขาไอ้นี่ไหมอันนี้กับของงาม
ต่อ
นี่เอาลูกหอมหอมไม่หยุดรูปนี้
รุ่นหอมไม่หยุด
ได้ซื้อประมาณ
บูซ่า
เบอร์ผู้อื่น
มือนี้จะกลับไป
เอ้ยไปตะเนาะรับเชิญสาวหน่อย
มีพลังงานบางอย่างได้ลูกนี่
นี่รูปนี่ไปรับเชิญสาวหน่อย
มีพลังงานบางอย่าง
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกันเอาเออเงื่อนนี่แหละมัน
เพิ่นมาขอถ่ายรูปเฮาเด้นี่
อ่า
มื่อนี่แหละมัน
บอก
มื่อนี่เดกีตาร์
อายขอรูปขอถ่ายรูปในอยจ้า
สมัครรูปนี่
มันเกิด
เมื่อนี้แจ็คกี้แจ็คกี้ก็ได้ไปนะคะไปกับบอดมือนี้สาวหน่อย
มาแล้วก็จะร่ำรวยเงินทองนะคะ
ต้องเอาแม่
เขาได้แต่สุด
สุดท้ายเจ้า
ฉันว่าอินกับแอนบอยจะเป็นผู้ไหน
ฉันเมียเหยียดบาฉันเมีย
ฉันว่าอินแอนบอยฉันว่าอินเราไม่เคยตามกระแสตัว
เออ
เรามีแต่น้อย
ไม่สวยกระแสโลกสวย
มามามา
เออ
ได้พูดละหลายนาทีแล้วล่ะ
เออ โอ้ตีนี่ดิฉันเอาอันนี้ฉันมา
ตัวเองข้ามไม่ได้
โอ้ย
ขามบ่ได้ขามบ่ได้ก็อยู่หัน
เอาไม่ก็นะคะ
กับพ่อได้ผู้เจ้าท่วงนี่ล่ะข่อยพ่อได้เป็นอีหยังเลยข่อยเฮ็ดคลิปให้ผู้เจ้าได้นี่
เฮ้ยสว่างขอบคุณค่ะ
ก่อนเจ้าอย่าขามเจ้าอย่าขาม
เอาข้ามไม่ได้จริงๆนะนี่
อย่าขาม
อืมเออเออเออเด็ดเด็ดแล้วญาติว่าเด็ดแล้วเด็ดแล้วญาติญาติว่าเด็ดแล้ว
เด็ดแล้วเด็ดแล้ว
มีเด้อเอียงอยู่นี่
ไปแล้วนะคะ
มาพี่มันเปื้อน
เออ
น้ำจืด
เออเออเออน้ำปักคอย
ไม่ใช่เมืองบ้านเนี่ยตะกี้รถบ่มีกระจูงกูข้ามถนน เอาไม่รัด ตะกี้รถบ่มีกระจูงกูข้ามถนน
เดี๋ยวนี้ รถหลายๆรถหลายๆแดกกูจะ
โอ้แดดไหมไปแล้ว
บ่ได้สู้นี่เด้กดนี่นี่นี่
เออไม่ได้สุกเด้กดกด
งับขึ้นหนีบเลยมันบอกค่ะ
ไปแล้ว
ว่าจะเป็นปีนไว้เว้ย ตั้งนี่
เพิ่นทำทาสาธิตปิดประตูเนี่ยแต่ว่า
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ขับรถดีนะตอง เอาอาร์ต
คุณดี
เธอเป็นรถบีเอ็มเธอคือเจ้าของรถบีเอ็มตัวจริง ใช่ไหม
ฉันเป็นคนขับ
คนขับเอาขับไปไหนก็ขับอย่างนี้เหรอ
ใช่
โอ้ยน่าสงสาร
เดี๋ยวนี้ลืมว่าลืมว่าเจ้าของของ
ก่อนฉันคืองามเถอะวะขนาดยกมันหนาบ่สวยยัง
สิดีใจหรือสิอันนี้
อย่าลืมซื้อเลขนะพี่น้องเด้อเสียงดวงเด้อนี่เด้อวันนี้วันจันทร์หวยลาวออกนะคะ ทะเบียนรถค่ะ จัดเลยนะคะ อย่านิ่งดูดาย จวงจวงเมื่อคืนไปยังจวงโอ้กระเป๋ากู มึงเอากระเป๋ากูไปหอยไหม พี่น้องจวง กระเป๋ากูไม่จวง อาดไปถอยรถไปอาด
รถคันสีดำไหม
พี่น้อง จวง
ยันมูลกระเป๋า
กูว่ามันหักกันหยังดอกกระเป๋ากูไปห้อยไว้พุ่น